ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะขอนำเรื่องนารานดาบทการจริงเรื่องนี้เข้าไปคาบอยู่กับเรื่องจันทกมุมารหนึ่งหน้าเพราะว่าเตรียมตัวไม่ทันจะที่บายมากเกินไปก็กลัวว่าบรรดาญาโยมทั้งหลายฟังจะเบือ่อจะได้เรื่องราวน้อยจะนี้จริงได้ พูดลัดลัดตามท้องเรื่องเป็นอนุาเรื่องนี้พระองค์สมเด,ด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงปรารภพระองค์เองว่าสมัยหนึ่งพระองค์เป็นดาบทมีนามนาระทะที่รู้ได้อย่างนี้เพราะอำนาจปุพเพนิวาสานุสติญานมันดาญาโยนทั้งหลายตัวดอย่าลืมนะ ้าเวลานี้มีคนมาถามบ่อยๆว่ามีคนพูดกันว่าการละลึกชาติไม่มีเทวดาไม่มีและคนที่สามารถจะละลึกชาติได้ก็ดีไปนรกได้ไปสวรรค์ได้ก็ดีเป็นอุปาทานบ้างเป็นอุปกกเลสบ้างโยมเชื่อเขาก็เชิญเชื่อถ้าไม่เชื่อเขาจะลองปฏิบัติ ตามที่องค์สมเด็จตัวส่งสวัสดีสภาพทรงสั่งสอนไว้ก็จะดีแต่การถ้าจะมองดูอะไรสมมติว่าเขาบอกว่าเกลือเค็มแต่เราไม่ลองชิมดูจะรู้ว่ารสเค็มมันเป็นยังไงดีไม่ดีไปเห็นน้ำตาลใส่กรวดซึ่งมีสภาพคล้ายเกลือเราก็จะคิดว่าน้ำตาลใส่กรวดดเค็มไปซะด้วย ก็เหมือนกับคนที่เก่งตำราแต่ก็ไม่ได้เก่งการปฏิบัติรวมความว่าฟังแต่เขาว่าอย่างเดียวก็วิจารณ์ไปอย่างนั้นวิจารณ์ไปอย่างนี้มันจะตรงความจริงได้ยังไงถ้าเก่งจริงๆก็ต้องพิสูจน์ก็ได้การปฏิบัติ ในการปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามคําแนะนําขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ต้องมีน้ําใจจริงอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันที่ยาทรงบรรลุอริสิกส,สัมมาสัมโพธิญาณสมเด็จพระวิษธตมานทำยังไงต้องทำอย่างนั้น ใช้กําลังใจตั้งแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรอยู่ในพระราชนิเวศ์ถ้าวันจะออกบทวันนั้นปรากฏว่าพันนางพิมพากำลังคลอดพระราชโอรสมีพระน,นามรพระราหุนลูกเกิดขึ้นมาไม่ถึงวันองค์สมเด็จพระพ,พิชิตามัยก็ทรงตัดสินพระไทย ว่าปุตังคีเวหองลูกโผูกคอเกิดขึ้นแล้วแต่องค์สมเด็จพระบัิตแก้วก็ตัดสินพระไทยว่าถ้าเราจะหลงไหลไฝฝันอยู่กับลูกกับเมียกับสมบัติด้วยความเป็นใหญ่ในความเป็นจกักรพรรดิการที่จะช่วยบำบัดทุกบำรงสุขกันบรรดาปรงชนทั้งหลายให้มีความสุขพ้นจากความทุกข์คือพระนิพพานย่อมเป็นไปไม่ได้ องค์สมเด็จพระวิชิตามารบรมศาสนาเจ้งที่ทรงละความรักทั้งหมดตัดสินว่าไทายออกบวชเก็นาเอาบวชก็เอาจริงทุกอย่างพิสูจน์ทุกอย่างและในที่สุดก็ทรงบรรลุอวิเศษสัมมาสัมพธิญาณฉะนั้นท่านพูนใดที่ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตรัสไว้ว่าเรื่องราวสวรรค์มีจริงนรกมีจริงการเห็นสวรรค์ได้เห็นนรกได้ไปสวรรค์ได้ไปนรกได้ไปพรมได้หรือว่าใครเห็นว่านิพพานสูญเชิญปฏิบัติตามนิองค์สมเด็จพระทรง์สวัสดีโสภาปฏิบัติมาและความรู้นี้ก็ยังมีอยู่ครบทำให้จบเมื่อเรียนจบแล้วก็ทำให้จบทุกอย่าง ทั้งสิ่งทั้งหมดจะไม่มีอะไรสงสัยจะไม่นั่งจะไม่ต้องมาด่ามาว่าชาวบ,บ้านเขาว่างโง่เง่าเต่าตุนถ้าสายที่เขามีทุนดีกว่าทําไมจึงไปว่าเขาพยายามพิจารณาตัวเราชรําระใจชาระจิตขั้ตัวเราให้สะอาดดีกว่านี่ที่ผู้กระมรดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัทอย่างนี้ไม่ใช่ประนามญาติโยมพุทธบริษัท แต่ว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมาปรารภบ่อยๆว่านับถือเทวดาเขาว่างโง่เทวดามีจริงเขาก็โง่ว่างโางโ่ในบริการหนึ่งคนไปนรกสวรรค์ได้ก็หาว่าเป็นอุปาทานบ้างเป็นโอภาษบ้างความจริงว่าถือว่าเป็นอุปาทานก็ผิดยิ่งพูดไปยิ่งเป็นโอภาษก็สแสดงว่าท่านผู้พูดนั้นไม่รู้อะไรเลย รวมความไว้ไม่มีความรู้แม้แต่กอไก่ขอไข่ทำไมหนอที่ได้เป็นอย่างนี้เวลานี้เด็กๆเล็กๆถึงคนแก่เขาทำกันได้แต่ทำไมผู้ทรงคุณธรรมมีความรู้ที่ได้พูดอย่างนี้น่าสงสารองค์สมเด็จพระจินทรสีที่อุตสาบาเป็นบาร,รมีมาเรื่องเสียสงไข่แสงกลับ เพื่อเย็บเรื่องดือค้นสัตว์แต่ว่าคนที่ขับระากาศตนไปเป็นสาวกข้งองสมเด็จพระงรงสวัสดีสภาพกลับมาย่ำยีพระพุทธศาสนาสิอย่างนี้น่าสลดใจระบรรดายาโยมพุทธบริษัทท่านหลายคุยกันไปดีกว่าคุยกันไปนนที่ที่พูดเมื่อกี้ไม่ได้ว่าใครพ่นะ ปราอรบกบรรดาญาติโยมผู้มีกำลังใจเป็นกุศลและคนดีๆอยู่บรรดาญาติโยมพวทบรัษัทนี่หายากเพราะว่าท้งทุกท่านประกาศตนเป็นสาวกขออองค์สมเด็จพระบรมโลกกน,นาัใครเขาจะเลวก็ช่างเขาไมโยมนะใครเขาจะดีก็ช่างเขาเราเชื่อพระพุทธเจ้ากันดีกว่า ทชื่อและจะเชื่อจะเฉยทดลองพิสูจน์เวลานี้มีผู้พิสูจน์พระศาสนาที่รู้ปริมาณจริงๆหลายหมื่นแล้วที่เขามั่นใจในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรทิพแกวสามารถจะรู้สามารถจะเห็นอย่างที่ท่านผู้มืดคือกันดาหาพรามที่ทาอย่างนั้นท่านกล่าวว่าพระพุทธศาสนาไม่มีอะไรดีเสียเลยนะ ยกไว้คุยกันเรื่องนารธะต,ต่อไป <c oughs> เป็นอนันว่าเรื่องราคุณนารทะดาบทมีดังนี้มีพระชาพระราชาองค์หนึ่งเพิ่นนามว่าอังคติราชครองได้จสมบัติอยู่ในเมืองมิถิลามหานครยอมบอกพิษอดีสอนทรงตั้งอยู่ในทศพิรธราชธรรม แมนะ้ตรงกันข้ามกัอราชาองค์ก่อนนะพระเจ้าเอกราชมีพระราชินดาองค์หนึ่งมีพระนามว่าจารุราชกุม,มารีแล้วมีพระรูปไปชมชวนชมอย่างยิง่งคือเป็นคนสวยส่วนพระมเหสีอื่นๆไม่มีพระราชโอรสนะท้ะก็ไม่มีพระราชธิดาเลยมีลูกคนเดียวก็สบาย พระราชธิดาจึงเป็นที่โปรดปรานของพระชนกคือพระราชวิดาอย่างที่สุดถึงกับพระราชทานเสื้อผ้าพัตราคอนหน้าครต่างๆเครื่องประดับอย่างดีวิเศษให้แก่พระธินดาทุกๆวันพระเจ้าอังคดิราชนั้นมีหมาตผู้ใหญ่อยู่สามนายคือหนึ่งวิชัยอามาด สองสุนามะอมา,ามัดสามอราตะอมามัดนาราตะอมามัดอราตะนะเขาอ่านอย่างนั้นนะคืนวันหนึ่งเวลาเดือนกลางเดือนทิบสองแหนวจันวันเพ็ญวันลอยกระทงเสียด้วยเป็นเทศการหมรศรสดอกโกมุตบานสครั้ง หมายชนพากันตกแต่งพระนครและภายในพระราชฐานทำท่าสวยแต่การตาหาที่เปรียบบ่ไม่ได้ม่ว่าทำภ <c oughs> าษาโบราณมีว่าได้สวยเป็นพิเศษเพร่ะเวลาเทศกาลปานประหนึ่งว่าพระนครนั้นเหมือนเทพพระนครเหมือนเมืองเขาเทวันดาก่อนจริงจะแต่งยังไงยังไงมันก็ไม่คล้ายไปอทย ไอเมืองมนุษย์หาของพิเศษแล้วมาแต่งยังก็ตามแต่ไปเหมือนกับวิมานของเทวดาชั้นภูมิเทวดาก็ไม่ได้ขอ,ดของเขายังเรวดีกว่าคนเรามากเอาไว้เชื่อก็พิสูจน์กันพระยาาอังคดีราชสนด็จประทับพระสัมราญอิดทาาบทในบริสัทใหญ่ริมสีหบัญชรมีหมู่หมาดวด้ร้อมพร้อมเพรียง พะเรนตดูดวงจันร์เวลาที่ไปจันทรงกรดแม้แลดูเด่นจึงมีพระราชดำรัขช้นว่ายามราตรีนี้บริสุทธิ์เช่นนี้น่าเรื่นรมจริงๆเราควรจะเพลิดเพลินกันด้วยเรื่องอะไรดีตอนนี้ท่านปรารคนะไะจันร์ทวันเพนดูเด่นแล้วก็ทรงกรด รูสิว่าสวยสดงดงามมากมีความสุขเป็นบิเศษจึงได้ปรารกราบมาทั้งสามว่านี่เราจะทำยังไงดีนะให้มันดีไปกว่านี้จิตใจจะสดชื่นถ้ามาทั้งสามได้กราบทูลตามอธิยาสายของตนนี่อคคทูลแบบนี้อลตอมมาตะอามัดกราบทูลว่าขอดีจ้ะ าในความสุขเกิดขึ้นเป็นกรณีพิเศษควรจะเตรียมจัดการรองกเสนาเสนาเสียเราคือพลรถพลมา้าพลช้างพลเดินเท้าให้ครบครันทุกหมู่เหล่าแล้วก็ยกขบวนพนออรนะยาหสเสนาออกรบนะระดพลออกรบพวกนี้ รวบรวมประเทศน้อยใหญ่ทั่วพื้นแผ่นดินนี้ให้เข้ามาอยู่ในอำนาจของพระองค์เทศ็จเถิดไปเจ้า,าคา่ <S <S 2> <S 2> <S 2> ะว่าเจอตัวดีเขาอิตลาลีนี่อลาสอลาสอลาตะคืออลาสอลาเี่ยแสดงหน้ามันไม่ลาดเขาเราว่าไม่ไม่ลาดมันน,น,นูนๆปุ่มๆปำๆม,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 มันก็สร้างความฟันดุอยู่ตลอดเวลา ฝ่ายอมามายคนหนึ่งที่ว่าส,ส,สุนามะอมหมายหรือว่าสุนามสุนามะอมหมายกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจา้าเราศัตรูของพระองค์เวลานี้ก็ตกเข้ามาอยู่ในอำนาจหมดสิ้นแล้วจางก็วางสัตราวุธยอมสวามิพักต่อพระองค์แล้วหมดทั้งสิน้น วันนี้จะมานั่งเพลิดเพลินด้วยการรบกระหาสมควรใหม่ควรที่ควรจะจัดการเลี้ยงดูด้วยการดื่มอวยชัยให้สำราญหาความเพลิดเพลินในการพ้อนรำขับร้องประคมดนตรีอันเป็นยอดความสุขทั้งปวงถึงอย่างนี้เถิดไปเจ้าค่ะให้แต่คนนี้เหมาะ แต่คนนี้ทุนเหมาะจะให้เป็นสุขดันจะไปช่วยเขลบอีตาหน้าไมา่ลาดเนืนฝ่ายสุนา,นามะคือสุนา,นามไอ้สุนา,นามนะสุกระดีดึงงามดึงง่ายเขาพูดดีฟังท่านวิชัยอมาตพูดต่อไปท่านวิชัยอมรกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเรื่องฟ้อนรำขับร้องปรโคมดนตรีก็มีบำเรอพระองค์อยู่เป็นนิดแล้ว จะต้องพระประสงค์อย่างใดก็ได้เมื่อข้าพระพุทธเจ้าเห็นด้วยกล่าวว่าคือหมายกว่าไอ้กายรักงประคมขับร้องดนตรีมีอยู่ทุกวันจะต้องการอะไรกันดดแต่ความเห็นของเขา,าอย่างนี้ข้าพระพุทธเจ้ามีความเห็นด้วยกล่าวว่ายามราตรีบริสุทธิ์ปวดพ่พองชิ้นนี้ควรเ่จยพายกันไปหาสมณพราหมณ์ผู้เป็นพระสูตร รู้อัตธ,ธรรมเราวุสูตรนี่มีการศึกษามากมีความรู้มากนะรู้มากในอัตธ,ธรรมแล้วก็นีมนให้ท่านขจัดกัดเกลาความสงสัยของพวกเราดีกว่าพระเจ้าค่ะเข้าทาเ,เขา้า,ขาทางแต่หมอนี่เข้าท่าเป็นอันว่าพระเจ้าอังคติราชทรงพอพระไทย ในคํากราบทูลของวิชัยอมัดวิชัยนี่เราราชนะวิเศษเพียงดัดว่าวิชัยท่านวิชัยอมัดท่าน่ะพูดถูกใจฉันเหลือเกินในอีตาสองคนทําตายิ้ยิบมยิบยิบิบยิบชักโมโหววอิจฉาคอยทำให้ทำตามข้อเสนอของเธอเพราะนั้นวิชัยอมาต้องจัดการนะ เราจะไปทางไหนกันดีแต่ว่าเราจะเข้าไปหาใครที่ไหนลนะ่ะที่เป็นพระสูตรจริงๆอ่ยซึ่งสามารถที่จะให้ความเพลิดเพลินในอัตธรรมแก่เราได้อีตาหน้าไม่ลาดคืออัลอลาตะเสนาบดีที่ได้กราบทุนว่าขอเดชะมีอาเจลกคนหนึ่ง อยู่ในมิกทายวันอาเจนลกนีเขาไม่นุ่งผ่านเขาไม่มีสมบัติเขาหมดกิเลสกิเลสหมดกิเลสเรื่องผ้าผ่อนท่าสบายไม่มีขีเ้เปลือยแค่ผ้ามีอเจนลก,กนหนึ่งอยู่ในมิกทายวันชื่อว่าคุณาชีวกชีวกนะคุณาชีวกอาชีวกมีผู้มีคุณสูงเธอเป็นผู้สูตร พูดจาหน้าฟังผู้นี้แหละจะช่วยกจาจัดความสงสัยให้ความรู้แก่เราอย่างได้ยังเพิดเพลินพระเจ้าค่ะถ้า,าราชาจึงสดตรงตรงจึงด้ทรตัดว่านี่ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะไปไมิกทายวัน เจ้าจงนำยามยานที่เทียมได้มามาที่นี่พระราเป็นนั้นว่าเมื่อพระราชาทรงตัดแล้วพระเจ้าอังคติราชพร้อมไปได้ข่าราชบริพานยิงได้สเสด็จมาถึงมิกรทายวันอันเป็นสำนักคุณนาชีวกแล้วสเสด็จพระราชาด,ดำเนินเข้าไปหาคุณนายชีวก ขณะนั้นก็มีพรามคน,นดีก้าบดีก็ดีประชุมกันอยู่มากนั่งอยู่ก่อนแล้วสแสดงว่าท่านอาจารย์องค์นี้นะท่าเก่งเป็นที่รักเป็นที่เคารพเป็นที่เข้าใจของคนหลายแต่ว่าพระองค์ก็ขอให้ทุกคนอยู่ร่วมไปชุมกันต่อไปเวลาที่เสด็จเข้าไปเขาก็าเสด็จหนี หลวงก็บอกว่าอย่าไปเลยนั่งคุยกันเถอะวันนี้ไม่มีอะไรวันนี้ไม่ได้มาอย่างพระราชามาอย่างศาสนิกชนคือคนที่นับถือศาสนายัางไม่เรียกว่าพุทธศาสนานะแต่เรียกว่าอาจเจรกศาสนาพระเจ้าอังคดีรายก็เริ่มจะถามทางธรรม ทำบางรายการที่พระองค์ยังสงสัยอยู่เช่นปัญหาว่าคนเราจะพึงประพฤติอย่างไรในบุคคลต่อไปนี้คือประพฤติกับบิดดาอาจารย์และก็บุตรพัญญาเออดรายบางประชนบางพวกจึงไม่ตั้งอยู่ในธรรมเอาสินี่ปัญหา่อย่เป็นนั้นว่าปัญหาอย่างนี้นะี่ย ไม่เคยไม่ใช่ของง่ายสำหรับคนทั่วไปก็ยิ่งเป็นคนมิชฉาทิฏฐิอย่างคุนาชีวกด้วยก็เป็นปัญหาที่หนักที่ไม่อาจจะชี้แจงได้ดังนั้นคุนาชีวกจินไีเ,เสสแ้งททนเตือนไปว่าข้าแต่มหาราชแย่พูดถึงปัญหาอย่างนี้ไปทำไมไม่มีประโยชน์ขอพระองค์ได้โปรดเสดับ ทางที่แท้จริงก็อาตมาอาตมาตมาภาพเถิดบุญบาปนะ่ะมันไม่มีโลกหน้าก็ไม่มีไม่มีใครที่จากโลกนั้นมาโลกนี้ปู่ย่าตายายบิดามันดาก็ไม่มีครูบาอาจารย์ก็ไม่มีสัตว์ทั้งหลายเสมอกันหมดไม่มีประเสริฐกว่ากัน คนเกิดมาแล้วทุกวันนี้ก็เกิดมาตามตามกันมาเหมือนเรือน้อยค่อยท้ายเรือใหญ่จะได้ดีหรือได้ชั่วก็ได้เองทานหรือผลของทานมันก็ไม่มีคนโง่บัญญัติการให้ทานไว้เพื่อคนโง่ทำทานแน่แต่บัณฑิตคอยรับทานโอ้โหสอนเพราะจริงๆ เออบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเมื่อพูดตรงนี้ก็นึกขึ้นมาได้แล้วนะที่เขาตอบว่ารงโปรดสันดับทางที่แท้จริงขอ้อธมาถเถิดบุญบาปน่าไม่มีโลกหน้าไม่มีไม่มีใครรจากโลกนั้นมาโลกนี้ปู่ย่าตายายพิดามันดาครูบาอาจารย์ไม่มี แม้เหมือนกับคนบางคนที่เขาพูดนะเขาพูดว่าเทวดาไม่มีสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีพรหมไม่มีคนรู้เทวดารู้สวรรค์รู้นรกไม่มีเอออนึกออกเลยญาติโยมที่ญาติโยมมาถามว่าบางท่านที่เขาบอกว่าโลกหน้าไม่มี ไม่มีอสุรกายไม่มีสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีรู้ได้ไม่มีคนที่รู้เรื่องได้ไม่มีนี่เขาเป็นลูกศิษย์อจ,จิลก่ว่าคุณนาคีวกเพิ่งรู้จากศาสนาของเขาวันนี้เองว่าเขาศึกษามาจากศาสดาองนี้อันจะไปว่าท่านเวลาท่านพูดอย่างนั้นต่อไปเพิ่งทราบว่าท่านไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้าท่านนับถือคุณนาคีวก ซึ่งไปอาเจรกพระแก่ผ่าเป็นอันวา่าในเมื่ออาเจรกกล่าวอย่างนั้นแ้้กล่าวต่อไปหรือเปล่าดูสิกล่าวต่อไปรูปกายอันประกอบด้วยธาตุสีน่นี้เมื่อแต่ทำลายลงก็จะแยกจากกันความสุขความทุกข์ก็ลอยไปตามลม ใครฆ่าใครทำร้ายใครเบียดเบียนใครไม่เป็นบาปดาบที่ฟันเข้าไปในเนื้อย่อมเป็นไปตามเรื่องไม่จัดว่าใครทำร้ายใครแม่เขาเก่งจริงๆโอ้โหเก่งมากเก่งมากกอานาราลาตะเซนาบดีได้ฟังอย่างนั้น ยีน่นา้กล่าวเส่าว่าที่ท่านอาจารย์วิสัชนานั้นเป็นความจริงหลือเกินประเจ้าค่ะยอันนี่ยท่านกุณาชีวอธิบายตามความเห็นของตอนต่อไปแม่อ๋อมาเจออาจารย์ของท่านเหล่านี้เข้าแล้วเพิ่งอยู่ตรงนี้เองอ๋อท่านเรียนตามนี้นี่นะยังน้ถือว่าคนเห็นสวรรค์ไปสวรรค์ไปนรกได้เป็น โอภาษแน่เป็น,น,ปาานอุปาทานอ๋อลูกอาจารย์ท่านอยู่ตรงนี้เองเพิรู้ท่านกล่าวได้ว,ว่าสัตว์ทุกจำพวกเมื่อเวียนไหวตายเกิดไปในวัฏฏะสงสารซึ่งแปดทิบสี่กลับก็บริสุทธิ์เองเอา้าวเมื่อกี้นี้บอกไม่มีเนี่ยแล้วมันมีแปดสิสี่กลับไป่ยังไงเอ๊ะพูดยังไงอาจารย์เอาฟังเขาต่อไป เมื่อยังไม่ถึงกำหนดนั้นแม้จะสำรวมระวังแม้จะประพฤติด,ดีเท่าใดก็ตามก็บริสุทธิ์ไม่ได้ต้องอยู่ถึงแปดที่สี่กับแต่ว่าถ้าถึงกำหนดนั้นแล้วแม้จะได้ทำบาปไว้มากมายก็ไม่เกินกำหนดนั้นไปได้พอถึงแปดที่สี่กับก็บริสุทธิ์เองตามการไม่เลยอ๋อ ตามการไม่เลยและไม่เลยเขียดทัานไปได้แน่นอนราวกับเกแแสขึ้นย่อมชัดล่วงฟังฉะนั้นไอ้มันยังไงเขามาเนี่ยมันบอกว่าโลกหน้าไม่มีและดันมีแปดสิบสี่กับเอ๊ะก็แปลกจริงๆนะเป็นว่าพระเจ้าอังคดีราชได้สดับังน,นั้นจึิงแต่ว่าท่านอาจารย์ ถ้าพเจ้าได้ประมาทมาน,นานทีเดียวนี่หลงเชื่อว,ว่าการทำดีแล้วจะไปสู่สุคติเอาอีกองอยู่แล้วไปเถอะเอ้เอาเอาเอาสบายใจเถอะพวกคุณเอกราชเอาคนแล้วอังคบีราชลออเขาอีกเพราะว่าหลงเชื่อว,ว่าทำดีแล้วจะได้ไปสู่สุคติจึงงดเว้นจากความเพลิดเพลินในกามาคุณข้นค,ควายแต่ในทางธรรม รมสอนชี้แจงความดีความชั่วแก่ประชาชนบัดนี้เราได้ท่านอาจารย์ชี้แจงความจริงแล้วท่านอาจารย์ได้กล่าวว่าบุญไม่มีบาปไม่มีคนจะบริสุทธิ์ได้เองมาถึงกำหนดเวลาแต่นี้ไปพวกกระไเจ้าจะเพลิดเพลินในกามาคุณแม้แต่การ ฟังธรรมคำสั่งสอนในสำนักของท่านก็เสียเวลาเปลา่าเอาเขาสิไม่เกิดผลนั่นใดนั้นขอท่านจึงอยู่สบายเถิดข้าพ่าเจ้าจะลารีบไปทำความเพลิดเพลินในกามาคุณละเออดีเหมือนกันลงท้ายว่าฟังธรรมที่แกสอนก็ไม่เป็นเรื่องเมื่อพระเจ้าอังคดิราดเสด็จกลับถึงพระราชนิเวศแล้ว วันรุ่งขึ้นก็ทรงเรียกไปชุมเราหมาททั้งหลายเมื่อเราหมาทมาประชุมพร้อมกันแล้วจึงได้มีพระราชดำรัสว่าพวกท่านจงบำเรยกรรมคุณกันเถิดน้ำแต่ดนี้ไปเราจะสวยความสุขในกรรมคุณเท่านั้นอย่ารายงานกิจการอะไรให้เราทราบเลยน่ จังวินิจใช้กับเบตตกันไปเองเถิดเอาสบายดีคืิสบายมากเพื่อนานนั้นก็เกิดลือกันขึ้นว่าเกินทั่วเมืองบา่าพราชาเป็นมิจฉาทิฏฐิเชื่อตามคำของคุณนาชิียกบรรดาพระพี่เลี้ยงพัะน,นางนมจนึงได้ทูลพัะน,นางจารุพัะน,นางรุจาราชกุม,มารีวา่าข้าแต่พระแม่เจา้า พระเจนกของพระองค์ทรงเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเสร็จแล้วเพรว่าเชื่อถ้อยคำของคุณนาชีวกรับสั่งให้รื้อโรงทานที่ประตูเมืองทั้งสี่คมขืนหญิงและเด็กที่มีผู้ปกครองห่วงห้ามไม่ทรงวิจารณ์พิจารณาราชกิจไม่ทรงวิจารณ์พระราชกรณยกียกิจเลย มัวจะอยู่ในกามคุณเท่านั้นเพอานางจารุราชกุมารีได้สดับคำของพระพี่เลี้ยนนางนมเช่นนั้นก็คอยหาโอกาสเข้าเฝ้าพระราชบิดาเมื่อเพื่อกราบทูลใหนรงเปลี่ยนพระไทยเมื่อได้โอกาสจึงเข้าไปเฝ้าพระราชบิดาพร้อมไปด้วยบริวารแต่เทาว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน เมื่อไม่ได้อ่านเรื่องเรื่องท่านนารทาสินานเพิ่งรู้ว่าท่านนะเรื่องราวคุณนาชีวกเนี่ยท่านเป็นอาจารย์ของใครเนาะท่านแอาจาย์ของท่านที่คิดว่าโลกหน้าไม่มีเทวดาไม่มีพรหมไม่มีอะไรต่ออะไรไม่มีเนะี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ข,ของคุณนาชีวกขี่เปลยนะ ที่หลังฟังท่านมาแล้วถ้าฟังท่านบุน,นั้นพูดมาแล้วก็ญาติโยมไม่ต้องมาหาธรรมมาไม่ตัง้งไม่ต้องมานั่งบนพร่มลำพันว่าทําไมเขาย่งกล่าวอย่างนั้นก็ในเมื่อบรรดาญาติโยมทุกท่านรู้ที่มาของศาสนาที่ท่านศึกษาแล้วก็อย่าไปตําหนิท่านเลยเพราะครูบาอาจารย์ของท่านเป็นอย่างนั้นเค่ท่านนิว่าที่ปอยกครุยานมีไม่จริง อภิญยามีไม่จริงการเห็นอย่างนั้นเป็นโอภายก็เช่นเดียวกันเพราะว่าท่านผู้นั้นเป็นลูกศิษย์ทั้งคุณนาชีวกก็จะไปโกรธเครืองท่านเลยนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วขอความสุขสวัสดิ์ิพัฒนมะมงคลสมบูรณ์ปุณผลเจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี